มันหมดแล้วอ่ะ กินหมดแล้วอ่ะ เอามาซื้อใหม่ก็มันไม่ได้แล้วอ่ะ อันนี้อ่ะ มา ไหนเอาอะไรมาซื้อ อ่ะ มาจ่ายตังค์ก่อนมา มา อ่ะ มา มา มานี่ จ่ายตังค์ด้วย เออ จ่ายตังค์ด้วย เออ ไหนอะ ตังค์อะ ไหนตังค์อะ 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 อ้าว ขี่ อันนี้ไม่เอา ซื้อเลย ไหนตังค์อะ นู่นน่ะ โอเค หมดแล้ว เอามาใบเดียวอะไรวะ โอ้ หมดแล้ว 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 ไม่บอกว่าจะมากันนะ โธ่